วิเวกหวีดกรีเสียงสำเนียงสนั่นคนขยันยืนคึงตะลึงลง ให้วิววาบสาบสวงต่างห่วงงง ลืมนรงรบสู้เงี่ยหูฟัง พระโหยหวนครวญเพลง วังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นทวินวัง ว่าจากเรือนเหมือนนก มาจากรัง อยู่ข้างหลังก็จะแล ชะแงคอยถึงยามค่ำย่ำคองจะร้องไห้ รำพิไรรันจวน หวนละห้อย โอ้ยามดึกดาวเคลื่อนเดือนก็คล้อยน้ำค้างย้อยเย็นช่ำที่อัมพร นาวอารมณ์รมเลื่อยเฉยเฉยชื่น ระรวยรื่นรินรินกลิ่นเกสร แสนสงสารบ้านเรือนเพื่อนที่นอน จะอาวรณ์อ้างว้างอยู่วังเวง สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาฝากงานกันทางออนไลน์นะคะเนื่องจากภาวะโรคระบาดซึ่งเราจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะจะได้งานวันนี้สามข้อนะคะไม่เยอะ ที่อาขยานที่ท่องไปเมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ให้นักเรียนท่องให้ได้นะคะก็คือบทอาขยานบทเลือกนะคะเรื่องพระพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีตีเมืองใหม่นะคะผลงานของท่านสุนทรโวหารภู่นะคะซึ่งเป็นกวีเอกของโลกและของไทยนะคะที่น่าภาคภูมิใจเอาล่ะนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามภาคเรียนที่สองและก็ใกล้จะประเมินปลายภาคเรียนที่สองแล้วนะคะก็จะมีงานให้เรียนสามข้อด้วยกันนะคะสามข้อให้นักเรียนสืบค้นแล้วก็จดบันทึกลงในสมุดภาษาไทยพื้นฐานนะคะซึ่งปกติแล้วถ้าเราได้ พบกันนะคะโดยที่ไม่มีภาวะโรคระบาดอย่างนี้นะคะสัปดาห์หนึ่งเราก็จะได้เจอกันสามชั่วโมงนะคะ หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตซึ่งในคลิป มสองนะคะ ครูพูดผิดไปนะคะ เป็นภาษาไทยเพิ่มเติมไม่ใช่นะคะ เป็นภาษาไทยพื้นฐานนะคะ ขอแก้ข่าว ซึ่งแก้ไม่ทันของมสอง ขอแก้ของมสามก็แล้วกันนะ เหมือนกันมหนึ่งมสองมสามนะคะ ภาษาไทยพื้นฐานเราจะพบกันหนึ่งสัปดาห์ จะพบกันสามชั่วโมงนะคะ หนึ่งจุดห้า หน่วยกิต อ่ะ สามข้อที่คุณครูบอกนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทั้งห้องหนึ่งห้องสองนะคะ ไปสืบค้น ไปสืบค้น เรื่องโวหารการเขียนนะคะ โวหารการเขียน คืออะไร มีกี่โวหารนะคะ แล้วก็ข้อที่สอง ให้นักเรียนไปสืบค้น โวหารภาพพจน์ โวหารภาพพจน์คืออะไร มีกี่โวหาร สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ แล้วอีกข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนไปสืบค้น รถในวรรณคดีนะคะ รถในวรรณคดีมีอะไรบ้าง นะคะสามข้อ แล้วก็จดบันทึกลงในสมุดวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะคะ ก่อนที่จะ จดบันทึกลงในสมุด สิ่งแรกที่นักเรียนไม่ควรลืมก็คือเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ว่าเราจดบันทึกวันที่เท่าไหร่นะคะ เราค้นหาใน เว็บไซต์หรือช่องทางใดนะคะ เขียน วันที่ก่อนนะคะ ซึ่งสามข้อนี้นักเรียนอาจจะสืบค้น ต่างวันกันนะคะ อาจจะ วันที่สิบ อาจจะสืบค้นเรื่องโวหารการเขียนนักเรียนก็เขียนวันต่อมาเราก็สืบค้นโวหารภาพพจน์เราก็เขียนวันที่ตามจริงนะคะ ขอให้นักเรียนของครูทุกคนตั้งใจในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมในเรื่อง ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเป็นห้องทำงานของนักเรียนแหละนะคะ ในการเรียนหนังสือ ซึ่งเราจะต้องลำดับเหตุการณ์อะไรสำคัญก่อนหลัง แล้วก็ความมีระเบียบนะคะ ให้มีสมาธิในการทำงาน นักเรียนคะทุกครั้งที่นักเรียนทำงาน ถ้าเราใส่ใจ นะคะ ไม่มีอะไรยากเกิน เกินไปสำหรับ เรานะคะ ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับเราสำหรับวิชาภาษาไทยที่เราได้เจอกันที่เราได้พบกันนะคะ ในในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ให้นักเรียนถ้าถ้าเกิดว่านักเรียนทำงานที่ครูมอบหมายให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องทบทวน โดยเฉพาะนะคะมสามปีนี้ นะคะ ที่สมัครเข้าประเมินความเรียนรู้ ประเมินความรู้ทดสอบระดับชาติก็คือ โอเน็ต นะคะ ก็ ปีที่แล้วนะคะทำได้สูงมาก ปีที่แล้วทำได้สูงมาก ปีนี้นะคะ ปีนี้นักเรียนก็ต้องทำได้สูงเช่นกันใช่ไหมล่ะคะ ขอฝากนักเรียนทุกคนนะคะ ให้ใส่ใจ แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณครูอยากจะฝากสำหรับวิชาภาษาไทย ก็คือ ก็คือ ความมีระเบียบนะคะ ความมีระเบียบแล้วก็ฝึกพูดให้ ให้ถูกเวลานักเรียนพิมพ์แชทกับเพื่อน พิมพ์ไลน์พิมพ์อะไรก็ฝึกนะคะ ฝึกให้นักเรียนเขียนในสิ่งที่ มันถูกต้องนะคะ จริงอยู่นะคะ เราสามารถสื่อสารกันได้ แต่พอเราทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องบ่อยๆบ่อยๆเข้า แล้วทำให้ เราลืมว่า เอ๊ะ ที่มันถูกต้องคืออะไรนะคะ ที่ ก็ก็จะเกิดปัญหาเมื่อเวลานักเรียนไป สอบ หรือว่านักเรียนจะใช้จริงๆ ในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร นะคะ ฝากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ เสียงเบาไปไหมคะ นะคะ ถ้าเสียงเบาไปเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะปรับปรุง ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ กดติดตามครูด้วยนะคะ เผื่อมีอะไรดีๆ ถ้าอะไรสนใจ อะไรน่าสนใจนักเรียนก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ครูด้วยนะ ครูจะได้ปรับปรุงตัว ไม่มีอะไรที่เราจะเก่ง ทุกทุกอย่างนะคะ ต้องมีกระจกเพื่อที่จะให้ได้ส่องเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ รวมทั้งครูด้วย นักเรียนคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้แค่นี้ อย่าลืมนะคะ สามข้อ หนึ่ง โวหารการเขียน สอง โวหารภาพพจน์ และ สาม รสในวรรณคดี สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน